วันนี้เราก็จะไปหว่านกุ้ง EP 2ครับ ตอนนี้น้ำแห้งมากเลยพบกับช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินนะครับ
เตรียมแผนแล้ว สั่งของกินทะเบียนนี้ทะเบียน แห เป็นพร้อมครับพี่ก็มือแล้วมั้ง ใช่ แล้วเว้ย พี่ก็มือแล้วมั้งอุ้ยเขาจะเป็นร้อย
นี่นะครับ จุดสังเกตนะครับ ตอนนี้เรากำลังมองหาไอ้กุ้งดีดนะครับ กุ้งดีดน้ำนะครับ ตอนนี้ นี่การเทคนิคการสังเกตดูกุ้งนะครับ มันจะมีกุ้งเนี่ย เรากำลังขี่เรือไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีกุ้งโดดน้ำนะครับดีดน้ำหนีเรือครับ ตกใจอย่างเงี้ย ดูนะครับ มากมันจะเดินท้าย
เนี่ยกุ้งกระโดดเต็มเลยอ่ะ ดูนะดูนะ เฮ้ยเต็มเลยเนี่ย
อีกตัวครับอีกตัว
โอ้กี่ตัวน่ะ
เนี่ยครับกระโดดน้ำนะครับ
แจ๋วเลย รอ
โอเคครับ ตอนนี้กำลังหาที่หว่านนะครับ ออกมาไม่ไกลมากครับ จากสะพานปลา
ตอนนี้ ผ่านหรือเปล่า
ไม่น่ามีโอ้ ไม่ใช่ไม่น่าใช่อะพี่
เขาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเนี่ย ระหว่างตรงนี้ที่เราเจอบ่อ ใช่ไหม
ปล่อยไหลมาจากข้างบนก็ได้
เดี๋ยวเราจะไล่หว่านจากบนนะครับนี่ครับ แนวนี้ครับแล้วก็ปล่อยเพราะว่าลมมันพัดเข้ามา ปล่อยให้มันไหลปล่อยเรือไหลเข้ามาทางนี้นะครับ แนวนี้นะครับแนวนี้
เนี่ยน่าสนใจอ่ะไอ้ถุงอ่ะ ในคลองเนี่ย วิ่งมาดูดิ
โอ้ยเต็มเลย
เฮ้ย เอาตรงไหนอ่ะแต่นู่นเข้าไปนู่นเปล่า
นี่ครับ
ในนู่นอ่ะ
ได้หมดนะพี่
เนี่ย
ไปเลย
ลองลง
แล้วแต่ไตแล้วแต่ไต คือตอนนี้มีกุ้งอยู่นะเห็นตัวโดด
มีตัวหมีตัวดีด้วยนะ ตัวดีด้วย เฮ้ยเอาได้เอาได้
เอาตรงนี้อ่ะ
เนี่ย
มีตัวกระโดด
ของครับ ป่าชายเลนคลองขลุง อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนี่ครับ จะมาหว่านกุ้งขาว EP 2อุ้ยนี่ไงกุ้งหล่นมา นี่ครับไซส์อย่างนี้เลยครับ โอ้โห
ทุลักทุเลหน่อยครับวันนี้
นี่ไซส์ใหญ่ครับนี่ นี่ครับ กำลังลอยครับดูครับน้ำกำลังขึ้นครับ โอ้โหไซส์ใหญ่จริงครับ น้ำกำลังขึ้นครับ นี่ครับดูครับไซส์นี้ครับ นี่ครับกุ้งขาวธรรมชาติ
เดี๋ยว ให้โฟกัสแป๊บหนึ่งพี่โอเค
โอ้ไซส์ใหญ่จริงครับ ทำไงนี่ นี่ไง ไหนล่ะ นี่ครับ ไซส์นี้ครับนี่
โฟกัสแป๊บหนึ่ง เทียบฝ่ามือดิพี่
นี่ครับกุ้งขาวธรรมชาติเลยครับ
เก็บครับ
ช่องวูดดี้หาอยู่หากิน
กินกุ้งอีกแล้ววันนี้
โอ้นี่ได้เทียบเลย ไซส์ไม่โตเท่าไหร่ครับไซส์กันไปครับเป็น ของธรรมชาตินะ
นู่นน่ะอยู่เท้าพี่เนาะ
น้ำกำลังขึ้นกุ้งกำลังลอยนะ แล้วมีโอกาสได้กุ้งดำด้วยนะอย่างเงี้ย แต่ว่าเนี่ยปลาเนี่ยจะเยอะนะ
อันนี้คือปลาอะไรพี่
เขาเรียก
ดูชัดๆ
ปลาอะไรที่ นึกไม่ออกอะ
<laughs> แต่จะโดนเมากุ้งครับไม่เอาปลาปลาก็จะปล่อย
ใช่แต่มันจะลอยไง
วันนี้ก็ทุลักทุเลนะครับพอดีเพิ่ง เลิกงาน
เพิ่งเลิกงานครับ โอเค EP 2ครับ EP 1ก็ติดตามชมกันด้วยครับ นี่เป็น EP 2ก็จะทำคลิปดีกว่าเดิมครับ อาจจะมีเรือเข้าไป ไม่โดนนะไม่โดนนะ
ไม่โดนไม่ได้ไม่เหลือ
นี่ครับ ใส่ใหญ่เลยครับเนี่ย
โดนไหมเนี่ย ไม่โดน
มาแล้วเนี่ย
นี่ครับคืออย่างนี้เลยนะเหมือนอยู่ในบ่อเลี้ยงเลยนะครับเนี่ย นี่คือกุ้งขาวธรรมชาตินะครับคลองขุงครับ คือกุ้งตัวใหญ่มากครับ
ใหญ่จริงครับวันนี้
ดูคนบาน หน้าดำเลยนะพี่มันจะย้อนแสง
ไม่เป็นไร
รักทุเลไปหมดครับวันนี้เหนื่อยงานมาแล้ว แต่ว่าใจรักครับก็เลยต้องออกมาทำคลิป
นี่ครับไซส์นี้ครับดูครับ โอ้ใหญ่จริงครับ โอ้โห โอ้โหใหญ่จริงครับกุ้งขาวครับไซส์นี้อุ้ย นี่ครับ
ไหน
โอ้ใหญ่จริง
นี่ครับเทียบกับฝ่ามือครับ
โอ้โห รอบนี้ดูน้ำดีครับน้ำกำลังขึ้นครับกุ้งกำลังลอย โอ้ เต็มเลยครับ
โอเค
มีแต่ไซส์ใหญ่ๆอ่ะแถบเนี้ย โอ้รอบนี้ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย ขอกด ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ ช่องวูดดี้หาอยู่หากิน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอะคลิปหน้ากันว่าจะ ลองงมกุ้งดู กุ้งมันน่าจะใหญ่กว่านี้มีกุ้งดำด้วย
หมดยังเนี่ย
อย่าง
โอ้โห
ปูด้วย ปูปล่อยไปลูกปูนะโอ้โห ปูม้ามั้ง พวกปูดำปูม้า
ปล่อย
เอ๊ะ
ตั้งใจเอากุ้งนะ
เราลองไปที่ดูก่อน มา เจอบ่อยแล้วมั้งเนี่ย โอ้มีไซส์ใหญ่ๆ
ทุลักทุเลนะ
โอ้นี่ ครับ กุ้งขาวธรรมชาติครับ
เจอบ่อแล้ว
ป่าชายเลนครับเจอบ่อครับคลองปุ่งครับ ธรรมชาติล้วนๆเลยครับ ไม่ได้เลี้ยงนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้ต้องปลดก่อน นี่ครับ โอ้โห รอบนี้คุ้ม จะไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ โอ้โดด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 
แต่
ฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องวู้ดดี้หาอยู่หากิน ได้มีคลิปใหม่ๆมาทำอีก นี่ปลาครับ ปลาบูป่ะ ปล่อย มีปลาแป้นตัวเล็กเราปล่อย โอ้โหตัวใหญ่จริงครับ
หมดยังอ่ะ
ยัง
นู่นน่ะกุ้งตัวใหญ่หัวเสียบอยู่หน่อย
เฮ้ย โอ้โหเนี่ยครับเนี่ย มีแต่ไซส์อุ้ยเมื่อกี้ได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ ไปเรื่อยๆครับ น้ำกำลังขึ้นกุ้งกำลังลอยครับ
โอ้
โอ้โหเยอะจริง เอา กดไม่หวาดไม่ไหวแล้ว นี่ปลา
อันนี้
เจอบ่อครับ
ทั้งกระโดดขึ้นมานะครับนี่ไม่โดนแหนะแต่กระโดดขึ้นมาบนเรือ
นี่ครับกุ้ง ไซส์ดิ
โยนมาเลย
อันนี้คุ้มครับ กุ้งขาวครับ ธรรมชาติครับไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะ นี่ธรรมชาติล้วนๆนะครับดูครับดูได้ครับ แต่บางคนคิดว่าไปหว่านบ่อเลี้ยงครับไม่ใช่ครับ
ที่บอกว่าบ่อนี่คือมันเยอะเหมือนอยู่บ่อนะครับ
ใช่ มันอยู่บ่อเลยครับเนี่ย ครับ
บ่อเลี้ยงก็ไซส์ประมาณนี้แหละ หากันไป
ว่าความอร่อยคนละเรื่องยังมีอีกครับ บอกเลย บอกเลย ปลาเรา ปล่อย ปลาช่อนนะเหมือนเลย
บู
เนี่ยเรามองตรงนี้เลย ไม่ตรงกลางอ่ะ
เก็บยังไม่หมดเลยเนี่ย
รอบนี้ครับแห่เดียวครับ เต็มกราฟครับ โอ้โห มันอยู่ในบ่อเลยอะ รอบนี้ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ รอบนี้ครับคุ้มมากครับเนี่ย
ไซส์
อ๋อ แห่เดียวครับ เต็มกราฟครับ โอ้ตัวใหญ่ด้วยดูไซส์ครับ นี่ครับมีโอ้ย นี่ตัวนี้ใหญ่สุดแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้นี่
ไหนดูเทียบกับมือสิ
เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนหว่าน เพราะตอนถ่ายก็ไม่มี
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ หวานเอากุ้งก่อนนะครับตอนนี้จังหวะกุ้งกำลังชุมครับ เพราะตอนนี้ลำบากเหลือเกินทุลักทุเลเหลือเกิน เดี๋ยวเรามาดูตอน รวบยอดรวบตอนสุดท้ายเลยนะครับ
ขออีกรอบนึงเนาะ ถ่ายอีกรอบนึงได้ไหม
ได้
โอ้ยังมีอีกเต็มเลยเนี่ย โอ้ไม่ต่ำกว่า รอบนี้20อะเจอบ่อ โอ้โห เจอบ่อกุ้งครับ ข้างล่างเต็มเลย โอ้ยังมีอีก นี่ กลับไปทางไหนก็เจอครับวันนี้ครับ หา แหตรงไหนก็เจอครับ โอเคหมด รอบนี้คุ้มเลย
หมดแล้วเนาะ
ดูดีกระติกเอง